สนับสนุนการทำข่าวโดย เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ให้มากกว่าเงินฝาก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2556 สมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทอง จัดพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจในเรื่องคนพิการกับท้องถิ่น เพื่อให้คนพิการมีส่วนร่วมและเข้าถึงระบบบริการอันเป็นสาธารณะ โดยเมื่อเวลา 9 นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิทธิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจในเรื่องคนพิการกับท้องถิ่น เพื่อให้คนพิการมีส่วนร่วม และเข้าถึงระบบบริการอันเป็นสาธารณะ ณ ห้องประชุมโรงแรม CL Garden Inn อ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายอนุชาเอี่ยมอาราม เลขานุการสมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า
เข้าถึงการใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ
การจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้
ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลือจากรัฐ
1. เพื่อให้คนพิการมีความรู้ความเข้าใจ
2. เพื่อให้หน่วยงานในท้อง
และเข้าถึง ระบบบริการสาธารณะ ตามที่พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ปีพุทธศักราช 2550 มาตรา 20 ระบุไว้ว่า คนพิการมีสิทธิเข้าถึงและการใช้ประโยชน์ ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ ตลอดจนสวัสดิการและการช่วยเหลืออื่นของภาครัฐ 2. เพื่อให้หน่วยงานในท้องถิ่นมีความรู้ความเข้าใจในการบริการช่วยเหลือคนพิการเนื่องโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่ในการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับคนพิการในสังคม 3. เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานส่งเสริมพัฒนาคนพิการร่วมกัน เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยกระบวนการทางการแพทย์ และค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ซึ่งในครั้งนี้มีเข้าร่วมประชุมจำนวนทั้งสิ้น 175 คน ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุรวัฒน์สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน